สบายดีสวัสดีลุงป้านะอาสุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้กามาพบกับน้องแพรวคือเก่าเนาะมื้อนี้น้องแพรวกาสิเฮ็ดเมนูอัน ยังวะน้องแพรวก็ลืมแล้ว เมนูหมูกระเทียมเออน้องแพรวจื่อได้แล้วเนาะ บ้านนี้ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยจ้าป้าลุงก็สิเป็นหมูกับกระเทียมเนาะ แล้วเคยเพิ่นกำลังคลน
กำลังใส่เครื่องพี่น้อง
เท่ๆ
หมูกระทะ
อันนี้ก็
ฮ้อน
น้ำมันนะสิลงเอาไปทอดเนาะจ้า
เอาน้ำมันกระเด็นใส่เด้อ
เอ้ยกระเด็นนะ
ฮ้อนนะบ่
โอ้ย
เอากระเด็นแป๊บ
น้องแพรวกลับมาถ่ายใกล้ๆพี่แหละเพราะว่าย่านน้ำมันกระเด็นใส่เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็แดดแดดแดดคือเก่ามื้อนี้ มื้อนี้จักฝนสิตกหรือบ่เห็นครึ้มมันครึ้มครึ้ม เราเคยเพิ่นกำลัง คน ชิ้นหมูกระเทียมอยู่
ไฟบ่แห้งแล้ว
ไอ้บ่แห้ง
อ่ะยับนะ
ก็ถ่าตัวนี้ เออเขาลืมเขาลืมสังเกตหมอกกระทะเก่าจังได้เออ อืม แดดแหมลังพี่น้อง นี่เนาะหน้าตาหมู ที่ลงไปอยู่ใน น้ำมัน ยังบ่ทันฮ้อน สั่นๆนะเด้อ เพราะว่าโทรศัพท์น้องแพรวมันบ่มีไม้กันสั่น
ไฟก็บ่อยากค่อยแห้งปานใด
หอมเด้ หอมเหมือนกับกะเพรา กลิ่นคือกะเพราแฮงอะไร เห็นแล้วหิวข้าวเลย พี่น้อง ทางนายางมืดเบิ่งมาเบิ่งทางนี้ แจ้งจังปางเลย อืมนี่กะบ่ฮู้ว่าฝนสิตกหรือบ่เนาะ มันครึ้มครึ้มครึ้มทางผู้ เป็ดไก่ อืม
ก็อยากกินนั่นนั่นนั่นเดี๋ยวนี้ไก่ผัดพริกหยวก
ไก่ผักพริกหยวก
ไก่ซับซับแล้วก็ผัดพริกหยวก
แซ่บบ่เจ้าวะ บ่เคยกินพริกหยวกจักเทื่อ เขามากินแครอท หลังจากที่ผ่านมาเฮิงเฮิง อันนี้ก็ยังบ่สุก ใช้เวลาเฮิงแน่ ไม่โอ้ ไม่กล้า หอมหอม บาดนี้หลังจากที่น้องแพรวพาเบิ่งละเคยเพิ่นกำลังเฮ็ด เฮ็ดหมูทอดหมูกระเทียมอยู่เนาะน้องแพรวก็สิมากินมะฮุ่งอ่ะ หาน้องมะฮุ่ง มะฮุ่งสุกคาต้น จะเละเบิ่ละพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินน้ำน้องแพรวด้วยจ้า โอ้ยเอายาก อืม หวานหวาน หวานทั้งเลย อืมแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อพี่น้องใครอยากก็มาได้เด้อจ้า เละคาต้น มันเหลือคาต้นแล้วเห็นให้มันเปื่อยเฮาก็สิบ่สามารถ กลับทางอันน่ะได้ เฮาก็จะต้อง เอาบ่วงตัดมัน อืมอืม พอดีสิไปเบิ่งหมูละเคยว่าสิสุกหรือยังเนาะแต่เฮิงแหละ ไพ่บ่แห้งเออเฮ้อ ก็ยังบ่สุกเนาะ
มันทอดใช้ได้ท่านหนึ่งกับพริกมาบวบรสมันจังแซ่บจังหวาน
แต่กามีสีสันสวยงามแล้ว มีสูตรหมูอ่อนๆเนาะ นี่
เออ
หน้าตา
ละเอียดมันต้องกินมัน
อาหารเฮาอาหารเช้าเฮากะ ยังบ่สุกอยู่เนาะพี่น้อง
พวกหูยาว
ไฟมันบ่แห้งมันก็เลยเฮ็ดให้น้ำมันบ่ฮ้อนแล้วก็มันยังบ่สุก
โอ้มันคือมันพริกมาบวบ
ต้นเดียวกันแล้วก็หูยาวต้นเดียว
วันนี้ก็ทาเบิ่งถ้าส้มตอนมันสุกกันเลยเนาะจ้าป้าลุง ตอนนี้กะหมูเฮากะสุกเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะจ้านี่หน้าตาก็ประมาณนี้แหละบัดนี้เฮากะสิไปกินกันเลยเนาะจ้าป้าลุงพอแล้วไหม มาเด้อ มากินหมูทอดกระเทียมนำกันเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อ มาเด้อลุงป้านะอาสุขุทุกคนมากินนำกันเด้อ รสชาติเป็นอะไรเด้สีมือละเฮ้ย
หน้าตาหมูทอดกระเทียมจ้ะ
อืมแพ้ก็คือผัดกะเพรา สั่งที่ว่าบอกเผ็ด ปรุงลูกไร รสชาตินุ่มๆเนาะ เขาก็บอกเคยกิน เจ๊ก็มีผักกาดตักใส่แค่ หน้าตา ตอนมักใหญ่พี่น้อง นี่พี่น้อง กำเพราเยอะๆ อื่นก็ออกไปเกี่ยวข้าวคือกาวเลยเนาะ ขอลองบนบด เนี่ยใส่ใส่เนาะลูกข่าว ของเขายังบ่ลงคอ ตาเลยเลย เกินไป แต่แต่ว่าอยากจะอื่นบ่ลง มาแทบหลาย กินข้าวก็บ่ลงคอ กินไปกินมาก็รสชาติคล้ายคล้ายคล้ายแมงม่าส้มอ่ะคือกันนี่ แมงม่าสีเหลืองๆสีโผล่ๆอ่ะ ตอนนี้น้องแพรก็กินก็สิอิ่มแล้วเนาะข้าวในปากยังหมดไหลลงจากคอ เบลก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าปาลุง คลิปนี้ก็ไพ่มากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องแพรวหน่อยเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่น้องแพรวลงเนาะคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสบายดีจ้า คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่เด้อจ้าปาลุง